สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับในช่องรถมือสองคัดพิเศษการันตี by ตี๋นะครับวันนี้นะครับผมมี Toyota Corolla Altis นะครับ โฉม Minor Change คือโฉมใหม่แล้วนะครับ สีดำนะครับ ซึ่งเป็นสีที่หาได้น้อยมากๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ ของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่นะครับ สีดำแทบจะไม่มีเข้ามาเลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ผมไม่ข้ามแสนนะครับ หากใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับ ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ ไฟนะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม พร้อมไฟตัดหมอกมีให้มาหน้าคู่นะครับ กระจังหน้าโครเมียม2ชั้นนะครับ หล่อๆเลยครับคันนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับ เบาะเดิมทุกอย่างเดิมล้อเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูล้อกันสักนิดนึงนะครับ ดูนะครับ แม็กเดิมนะครับ ผมทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ กระจกครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวมีมาให้ด้านข้างเลยนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะแอบติด Kevlar มาให้ด้วยนะครับ กระจกนะครับเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ครับดูเลขไมล์ก่อนเลย เลขไมล์เดิมนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นนะครับ เบาะหนังเบาะเดิมนะครับ ดูนะครับ พวงมาลัยนะครับ ขออภัยครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม ขออภัยครับลูกค้าเป็นแบบ multifunction นะครับ โอเคครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูแอร์ครับ มีมาให้นะครับวิทยุมีมาให้นะครับ แอร์เย็นๆครับรถคันนี้ครับ ดูนะครับ ภายในครับ พวงมาลัยสวยมากครับ ดูน็อตนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ ดูนะครับ เรารีวิวให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูในห้องผู้โดยสารนะครับ คันนี้สวยมากนะครับใครกำลังมองหานะครับรถเก๋งนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเสนอราคาขายนะครับ อยู่ที่หน้าร้านของเราเนี่ย 410,000ถ้วนเท่านั้นนะครับ รถปี 2016 นะครับ โตโยต้า Corolla Altis 1.6G นะครับ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์เบาะหนังแทบไม่ได้ใช้นะครับ ดูครับแน่นๆครับ แทบจะไม่มีคนนั่งเลยโดยด้วยซ้ำผมว่า โอเคครับ ดูน็อตนะครับ ดูนะครับ เรารับประกันให้นะครับรถไม่เคยจนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ผมว่าจะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ โอเคมีกล้องหลังมาให้ด้วย พร้อมระบบเซ็นเซอร์นะครับ มีมาให้ถึง2ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างหลังกันสักนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ดูนะครับ น็อตนะครับ ไม่มีการโดนไขนะครับ ดูนะครับ รับประกันให้ด้วยนะครับ ดูไฟนะครับเดิมไม่เดิมดูได้เลยนะครับ โอเค ดูไฟได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไทคิโตะนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ น็อตฝั่งนี้เช่นกันครับไม่มีการโดนไขไม่มีการขยับนะครับ โอเคครับ นะครับรูปตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ จะต้องลื่นนะครับ ถ้าสากแสดงว่าโดนชนมาแน่นอนนะครับ ข้างนี้เช่นกันครับ ดูนะครับ ใครนะครับสนใจ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับโทรที่เบอร์ผมนะครับ061นะครับ1936264นะครับ เดี๋ยวให้พาให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ กระจกเดิมนะครับโรงงานนะครับทุกชิ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็มีแคปล่ามาให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ สวยมากๆคันนี้ครับใครกำลังมองหารถขับนะครับเลขไมล์ไม่ข้ามแสนคันนี้ผมถือว่าตอบโจทย์มากนะครับสีดำหล่อๆดุๆนะครับดูแลง่ายครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องสักนิดนึงนะครับลูกค้า โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่อง สักครู่นะครับ ให้ดูตั้งแต่หัวน็อตกันเลยนะครับ ดูนะครับ แผงกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดูนะครับ เป็นรถปลดละวางนะครับ ดูเครื่องครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากใครนะครับสนใจที่จะดูรถคันนี้นะครับ เข้ามาดูได้ที่เขตมีนบุรีนะครับ เสรีไทยนะครับ เพชรยนต์นะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ตี๋ add ไลน์ผ่านเบอร์ตี๋ได้เลยนะครับ โอเคครับ รถคันนี้นะครับ โตโยต้า อัลติส นะครับ 1.6G นะครับผม ราคา 410,000 นะครับ เลขไมล์ 70,000 ต้นๆนะครับผม ใช้งานไปไม่เยอะนะครับ รถปีนี้ใช้งานเท่านี้บอกเลยว่ามีอยู่จริงนะครับ ใครนะครับกำลังมองหาอยู่นะครับ โทรที่เบอร์ตี๋ได้เลย 061193 นะครับ 6264 นะครับ หรือ add ไลน์ที่เบอร์ตี๋ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ถ้าเกิดตี๋รีวิวตรงไหนผิดพลาดไปต้องขออภัยคนดูไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องตี๋ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ตี๋ต้องขอลาไปกับ อัลติสคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ